Hi everyone 皆さんこんにちは 안녕하세요 and สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่กับในรายการ The Jesty กับผม Jesty Liu ตอนนี้เราก็อยู่กับในเกม Mobile Suit Gundam Battle Mobile วงเล็บเซิร์ฟเวอร์จีนกันอีกครั้งนะครับผม โอเค วันนี้ผมก็จะมาทำใน list ของหุ่นที่ได้เพิ่ง buff ใหม่มาไม่นานมานี้นะครับผมก็มีการปรับอะไรมาเยอะแยะมากเลยนะครับผมไม่รู้ว่าผมจะรีวิวตัวไหนก่อนแต่ว่าหุ่นตัวนี้ผมขอที่จะมารีวิวก่อนนะ เพราะว่ามันก็เป็นหุ่นอีกตัวหนึ่งที่ได้ buff มาบ่อยแต่ละปีเลยนะครับผมแล้วก็เป็นหุ่นอีกตัวหนึ่งเลยที่เรียกได้ว่าเล่นสนุกแล้วก็เก่งมากด้วยในณปัจจุบันนี้นะครับผมมาสำหรับเจ้าหุ่นตัวนี้นะครับผมมาโอเคแป๊บนึงนะเลื่อนหน่อยเพราะว่าผมก็ไม่ได้เล่นเขานานมากเลยนะประมาณสัก3ปีที่แล้วนะครับผมสำหรับเจ้าหุ่นตัวนี้โอเค Gundam Double X นะครับผมหรือว่า DX นั่นแหละครับผมก็เป็นหุ่น Ace Limited นะครับผมก็เป็นสายสีฟ้าก็เป็นกึ่งแท้งกึ่งยิง ก็มาจาก Mobile Suit Gundam X นะครับผมก็เป็นการ buff มาหรือว่าปรับ skill อะไรมาใหม่หรือว่านับว่าเยอะพอสมควรนะแล้วก็ถือได้ว่าเป็นการปรับมาที่คู่ควรสำหรับ Gundam X มาเลยนะครับผมมาโอเคเดี๋ยวไม่เห็นภาพเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยดีกว่าครับผมสักครู่เดียว โอเคมาละ ก็ผมไม่อยากจะสาธยายประวัติอะไรมากนะครับผมสำหรับ Gundam X เนี่ยแต่ว่าผมขอที่จะเรียกเขาว่า DX เฉยๆก็ได้นะเพราะว่ามันก็เป็นศัพท์เรียกง่ายๆนะครับผมสำหรับ Gundam X หรือว่า DX ตัวนี้ก็ถือได้ว่าผมขอบอกเลยนะสมัยก่อนเนี่ย DX เนี่ยก็เป็นหุ่นที่ ผมจะบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยค่อนข้างที่จะมี skill ซับซ้อนแล้วก็เล่นยากเป็นพิเศษนะครับผมแต่ว่าในณปัจจุบันนี้ที่ปรับมาใหม่หรือว่าเพิ่ม skill มาใหม่เนี่ยถือได้ว่าดีมากเลยนะผมบอกแล้วว่าผมเล่นยังติดเลยนะ <laughs> ถึงแม้ผมจะไม่ได้เอาเขาไปลง rank อะไรก็ตามนะครับผมแต่ว่า ถือได้ว่าเป็นหุ่นที่ เล่นสนุกจริงๆแล้วก็เก่งไปในตัวแบบว่าเก่งมากเลยนะ <laughs> โอเคแต่ว่าผมขอที่จะมาแนะนำแค่ ability แล้วก็เทคนิคการเล่นแล้วก็ข้อดีข้อเสียอะไรแต่ละอย่างของเขาดีกว่านะครับผมโอเคเพื่อไม่ทำการเสียเวลาเดี๋ยวมาดู ability ที่ผมแนะนำให้จัดไว้นะครับผมโอเคก็ขั้นแรกนะครับผมโอ้โหเลือกไม่ยากเลยอันนี้ผมต้องเลือกจริงๆนะครับผมนั่นก็คือความเร็วในการเคลื่อนที่ 5% นะครับผมหรือว่าอันที่3นะครับผมสำหรับขั้นแรกนั่นเองอันนี้น่าจะดีนะสำหรับ Gundam X นะเอ้ย Double X สิ <laughs> DX นี่แหละส่วนถัดไปนะครับผมขั้นที่2นะครับผมแนะนำให้เลือกอันที่3นะครับผมอันที่3นั่นแหละนั่นก็คือเพิ่มขีดจำกัดของปริมาณ boost เพิ่มอีก 3% นะครับผมอันนี้จำเป็นต้องเพิ่มจริงๆนะเพราะว่า DX เนี่ยนับว่าใช้ boost ที่เปลืองมากเลยนะ <laughs> โอเคส่วนขั้นที่3นะครับผมแนะนำให้เลือกอันที่3นะครับผมนั่นก็คือ เพิ่มการยิงของ Satellite หรือว่า Double Satellite Cannon อีกนัดหนึ่งนะครับผมก็อธิบายไม่ยากนะส่วนขั้นที่ 4 นะครับผมแนะนำให้เลือกอันที่ 1 กับอันที่ 2 เอ้ยอันที่ 3 ก็ได้นะครับผมเพราะว่า ผมก็เลือกแค่อันที่ 1 นะครับผมวันนี้เพราะว่ามันมีผลต่อการเล่นเนี่ยนะเพราะว่าน่าจะดีที่สุดแล้วเดี๋ยวผมค่อยอธิบายอยู่ในโหมดฝึกอีกทีนะครับผมสำหรับขั้นที่ขั้นอันที่4อันที่ 1 นั่นแหละโอเค ส่วนขั้นที่ 5 นะครับผมเลือกไม่ยากเลยก็เลือกอันที่ 2 นะครับผมเปลี่ยน ulti ให้กลายเป็นการเสก G-Bit มายิงนะครับผมตั้ง 4 ตัวเนี่ย <laughs> มายิงช่วยเนี่ยนั่นนับว่าเป็นอะไรที่ดีมากนะครับผมสำหรับขั้นที่ 5 นี้โอเคถึงแม้ผมจะปลดไม่ได้นะครับผมก็อยากปลดแหละแต่ว่าผมขอเก็บไว้ไปปลดกับตัวอื่นนะครับผมไอหินแดงเนี่ยหายากมากเลยนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปดูโหมดฝึกกันเลยดีกว่านะครับผมว่า DX นั้นมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่ามีการเพิ่ม skill อะไรมาบ้างนะครับผมโอเค สักครู่เดียว
した。十分に警戒してください。
โอเค เราก็เข้ามากันละ ก็ DX เนี่ยผมก็สมการรอคอยแล้วนะครับผมในณปัจจุบันเนี่ยหรือว่าในสมัยก่อนเนี่ย DX เนี่ย มันเป็นหุ่นที่ไม่ค่อยที่จะหยิบมาเล่น ในทุกๆราวหรือว่าทุกแมตช์เลยนะครับผมเพราะว่าหุ่นมันก็ basic เนาะถ้าผู้ชมจะสังเกตไหมครับสมัยนั้นเนี่ยที่ DX มันเข้ามาเนี่ยเขาก็บ่นอยู่ว่า DX นั้นเป็นหุ่นที่เล่นยากมากแล้วก็ซับซ้อนไปในตัวด้วยนะครับผมแต่ว่าในณปัจจุบันนี้ที่ DX ปรับมาเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะเพราะว่า skill เขาเนี่ยถือว่ามีการอำนวยอะไรที่ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับผมมาอย่างเช่นไอ
未確認機が接近中。警戒してください。
skill ยิงไอ Twin Satellite Cannon เนี่ยที่แต่ก่อนสมัยก่อนเนี่ยเดี๋ยวผมค่อยเอ้ยช่างมันเถอะเดี๋ยวผมค่อยมาพูดอีกทีนะครับผมแต่ว่าผมก็จะมารีวิวแล้วก็อธิบายเป็นขั้นเป็นขั้นเลยดีกว่านะครับผมสำหรับการ buff ใหม่หรือว่า skill แต่ละ skill ของ DX นั่นเองนะครับผมหรือว่า Gundam Double X นั่นแหละอย่าง skill แรกนะครับผมก็เป็นการใช้สั่ง G Falcon ลงมายิงนะครับผมผมลืมบอกไปว่า G Falcon มันจะอยู่กลางอากาศนะครับผมโอเคแล้วก็สามารถสั่งมันยิงลงมาได้ แล้วก็มีการ buff ของ G Falcon ด้วยนะครับผมก็มีการยิงออกมาที่ค่อนข้างไวมาก แล้วก็ missile ที่โดนใส่ศัตรูนั้นจะติด debuff ติด slow นะครับผมนานถึง 5 วินั่นเองโอเค ส่วน skill ถัดไปนะครับผมก็เป็น skill หากินของ Gundam DX นั่นเองครับผมก็เป็นการยิง Double Satellite Cannon นะครับผมก็เมื่อเราทำการกระโดดหรือว่าบินนั่นแหละ ก็ยิงลงมาตรงพื้นไอ้ Double Satellite Cannon ก็จะทำการยิงเป็นบุ๋มนะครับผมใหญ่มาก นับว่า ผมจะบอกว่าในสมัยก่อนเนี่ยไอ้ท่ายิง Satellite Cannon เนี่ย มันต้องเก็บ stack นะครับผมหรือว่าให้กดค้างไว้นะถ้าผมจำไม่ผิดนะเอาแบบนานมากนะที่ผมรู้นะแต่ก่อนเนี่ยมันต้องเก็บค้างแล้วก็กดใช้อีกทีนะครับผมแล้วมันก็จะ cooldown คล้ายๆกับว่าเก็บพลังงานมาแล้วก็เราจะสามารถยิง Satellite Cannon ได้นั่นเองนะครับผมโอเคอย่างที่ผมอธิบายนะ อันนี้น่าจะเป็นการปรับใหม่โอเคส่วน skill ถัดไปครับผมโอเคอันนี้เป็น skill ที่เพิ่งได้ buff มาใหม่นะครับผมหรือว่าเพิ่มมาใหม่นะสิ เป็น skill กระโดดถอยหลังนะครับผมไอ้ skill นี้เมื่อศัตรูพุ่งมาอะไรหรือว่าเรากดถอยหลังเนี่ยศัตรูนั้นจะถูกตัดเป้าไปนะครับผมเอ้ยหรือว่าเราถูกตัดป้อมเป้าสิแล้วก็ skill นี้สามารถลิงก์กับ skill Satellite Cannon ได้นะครับผมก็เป็นการกระโดดตีตัวมาแล้วก็ใช้ Double Satellite Cannon ยิงนั่นเองก็ถือว่าสามารถเอามา set combo ได้ แล้วก็เป็น skill ที่เอามาหนีไปในตัวได้นะครับผมถือว่า DX เนี่ยมี skill ที่เอาตัวรอดตัวเองได้ เพิ่มมาอีก skill ที่ค่อนข้างดีอยู่เหมือนกันนะครับผมสำหรับ DX นั่นเอง โอเค ส่วน skill ถัดไปนะครับผมโอเคก็เหมือนเดิมนะครับผมก็เป็นการแปลงเป็นร่างยานแล้วก็ขี่จีฟาคอนนะครับผมก็อยู่ในโหมดยานนะครับผมอันนี้เป็นความสามารถที่ผมปลดจากขั้น 4 ด้วยไอปริมาณ boost เนี่ยเราค่อนข้างที่จะใช้น้อยลงเพิ่งรู้บอกไปว่าขั้น 4 เนี่ยก็มีผลต่อการใช้ boost ด้วยนะครับผมอย่างเช่นพวก skill พุ่งหรืออะไรนั่นแหละเราก็ใช้ปริมาณ boost ที่ค่อนข้างต่ำนะครับผมปกติสมัยถ้าเกิดเราไม่ปลดขั้น 4 เนี่ย IDX เนี่ยมันจะใช้ boost ที่ค่อนข้างที่จะเปลืองมากเลยนะครับผม โอเค ส่วน skill ของ ร่างยานเนี่ยผมจะมาอธิบายมากนะครับผมก็เหมือนเดิมๆนะครับผมแต่ว่าเพิ่มแค่ buff มาแค่อะไรร่างยานเนี่ยก็มีประสิทธิภาพที่ค่อนข้างดีขึ้นนะสำหรับ G Falcon นั่นเอง โอเคก็น่าจะรีวิวความสามารถของเขาหมดแล้วนะครับผมสำหรับ DX ในวันนี้ ก็ยังมีแหละแต่ว่าผมค่อยอธิบายอีกทีนะครับผมอันนี้ผมขอที่จะมากดใช้debuff ulti หน่อยนะครับผม
頑張ってくださいね。
แป๊บนึงนะเมื่อกี้ มีคนทักมา <laughs> ขอตัดไปตัวนี้นะครับผม ulti ของ DX เนี่ยก็จะเป็นการเขาเรียกว่าเปิดปั๊บนะครับผมมาแล้วก็จะมีความเร็วในการเคลื่อนที่ที่มากขึ้น ก็น่าจะประมาณสัก 3 เท่าได้นะครับผมก็ไอ้ท่าบินอะไรแต่ละอย่างก็ใช้ประสิทธิภาพดีขึ้น แล้วก็ Twin Satellite Cannon เราก็สามารถที่จะยิงได้รัวๆนะครับผมแล้วก็ชาร์จไว้ด้วยนั่นเองแล้วก็เพิ่มปริมาณ boost ที่ หมดช้าลงได้อีกทีนะครับผมสำหรับท่า ulti แต่ว่าถ้าเกิดเราปลดขั้น 5 เนี่ยเราก็จะเสกจีบิดมายิงนะครับผมอันนี้ผมไม่ได้ปลดไว้นะครับผมก็ขออภัยเรื่องนี้ด้วย ผมก็อยากจะปลดแหละแต่ว่าผมอยากจะเก็บไอหินแดงไว้นี่ไปปลดกับหุ่นตัวอื่นนะครับผมหรือพวก super limited ที่จะเข้ามาในไม่ช้านี้นะครับผมแต่ว่าผมก็ไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไรแต่ว่าผมมั่นใจเลยว่าพี่จีนเนี่ยน่าจะเอาเข้ามาภายในเดือนหน้าไม่ก็กลางเดือนหน้านะครับผมแล้วก็เตรียม <laughs> ตัวรอไว้ได้เลยนะครับผมโอเค น่าจะรีวิวความสามารถของ DX หมดแล้วนะครับผมผมลืมบอกไปอย่างหนึ่งไอ้ท่า skill 2เนี่ยเมื่อศัตรูตีเรามานั้นเราสามารถกด skill 2ได้นะครับผม เพราะว่า DX นั้นจะทำการหลุดออกมาแล้วก็ชนไปด้วยนั่นเองนะครับผมก็น่าจะมีแค่นี้แหละ ก็ถือได้ว่าเป็นการ buff มาหรือว่าปรับ skill อะไรมาใหม่นี้ที่ค่อนข้างแบบว่ามันมีประสิทธิภาพดีสำหรับ DX มากเลยนะครับผมลองไปเล่นดูแล้วถือว่าเป็นอะไรที่เก่งมากนะผมบอกเลยว่า DX เนี่ยเก่งมากนะครับผมเก่งกว่าแต่ก่อนกว่าหลายเท่าตัวเลยนะ <laughs> เดี๋ยวพูดไม่เห็นภาพเดี๋ยวผมค่อยไปบอกอยู่ในโหมด PVP อีกทีนะครับผมโอเคเพราะว่าเดี๋ยวเรื่องข้อดีข้อเสียอะไรแต่ละอย่างเนี่ยผมค่อยไปสาธยายในโหมด PVP อีกทีนะครับผมถึงแม้ผมอาจจะไม่ได้เอาเข้าไปลง rank ก็เถอะแต่ว่าผมเอาลง rank ไม่ได้จริงๆนะโอเค ก็ยังเป็นโหมดกิจกรรมเหมือนเดิมนะครับผม เพื่อไม่ทำการเสียเวลานะครับผมเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับผมสำหรับ DX หรือว่า Gundam X โหมด PVP นั่นเองโอเคเอ้ย Double X สิ
Later.
นะโอเคมากันแล้ว
戦闘エリアに入りました。
สำหรับโหมด PVP ของ Gundam Double X นะครับผมหรือว่า
十分に 警 戒してください。
DX นั่นแหละก็เป็นโหมดกิจกรรมรี skill ไว้นะครับผมก็ถือได้ว่าผมได้หยิบ DX มาเล่นเนี่ยก็ถือว่าเฉิดฉายได้ดีมากเลยนะ <laughs> โอเคก็ไม่เป็นไรนะครับผมแล้วก็มาดูทักษะการเล่นแล้วก็ gameplay นะครับผมตาม step หรือว่าเทคนิคการเล่นของ DX เนี่ยก็เปิดเกมมาเนี่ยถ้าเกิดอยู่ในโหมด 2-2 เนี่ยผมมองว่า DX เนี่ยเรามาปั๊บเราก็บินแปลงเป็นยานนะครับผมอย่างที่ผมทำเมื่อกี้นี้แล้วก็พยายามบินขึ้นสูงๆนะครับผมเพื่อที่จะใช้ยิง double Satellite Cannon ที่ให้มันมีประสิทธิภาพนะครับผมหรือว่า B นั่นแหละก็มันต้องยิงลงพื้นนะครับผมถึงจะแสดงประสิทธิภาพของมันได้ดีนั่นเองนะครับผมนั่นแหละเหตุผลที่ผมต้องใช้แปลงร่างเป็นร่างยานหรือว่าใช้ G Falcon ในการบินนะครับผมก็ถือได้ว่าเป็น เทคนิคเล็กๆน้อยๆไม่ใช่สิมันเป็นเทคนิคที่คนจำเป็นที่ต้องใช้นะครับผมก็ถือได้ว่า เราก็ต้องหาเทคนิคในการเฉิดฉายสำหรับเราเนาะมันก็เป็นทักษะเดียวของ DX นะครับผมที่ต้องใช้แบบนี้แหละโอเคเมื่อกี้ไอ GP02 มาตีผมก็เลยกด skill 2ได้อีกทีนะครับผมก็ยิง Satellite Cannon ยัดเข้าไปเลยนะครับผมบอกเลยว่า Satellite Cannon ของ DX เนี่ยถือว่าดีมากเลยนะผมมองว่ามันเร็วมากแล้วก็แรงด้วยแล้วก็เป็น skill ที่ค่อนข้างที่จะบอกว่าเป็นจุดเด่นของ DX เลยนะครับผมก็ถือได้ว่าดีมากเลยนะ skill นี้ ก็ ถ้าจะใช้แต่ละอย่างแล้วว่าไอ้ท่า Satellite Cannon เนี่ยผมก็ควรบอกว่าให้ใช้ในจังหวะที่ดีๆนะครับผมพยายามอย่าไปใช้สุ่มสี่สุ่มห้านะแบบ จะกดใช้ก็ใช้เลยเนี่ยห้ามนะครับผมให้เราดูจังหวะด้วยในการใช้ก็หาโอกาสนะครับผมที่จะใช้ท่า Satellite Cannon นี้นะครับผมโอเคก็อาจจะมี trick แค่นี้นะตอนนี้ผมโดนไล่แล้วโอเคนี่ผมก็เปิด ulti นะครับผมเพื่อเด้งแล้วก็ถอยออกมาตอนนี้เขาก็เริ่มล่าผมแล้วผมก็บินสูงนะครับผม boost ผมค่อนข้างที่จะหมดช้านะผมบินยาวแล้วโอ๊ยผมโดน โอ้ยโอ้ยโหโดนฟิวช็อตใส่เลยโอเคเป็นไรครับอ้าวโดนทีเดียวตายเลยโอเคครับผมก็ไม่เป็นไรนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปโหมดอื่นต่อนะครับผมเพราะว่าโหมดนี้มัน skill รีไวเกินไปนะครับผมสักครู่เดียวโอเคมาเลยวะแป๊บเดียวโอเคครับผมอันนี้ก็น่าจะเป็นโหมดกิจกรรม PVP 33นะครับผมก็เลยต้องมาเล่นในโหมดนี้ครับผมเพื่อที่จะได้ดูskill มัน cooldown แบบปกตินะครับผมอย่างที่ผมบอกไว้ว่าผมก็จะเพราะว่าผมก็จะแนะนำด้วยเพราะว่าถ้าเกิดเราได้รู้ทักษะ skill แต่ละ skill ที่มัน cooldown ปกติเนี่ยน่าจะบอกแล้วก็แนะนำให้ผู้เล่นได้รับชมว่าได้ลองดูก็ได้นะครับผมก็น่าจะประมาณนี้โอเคไม่เป็นไรก็ถ้าพูดเรื่อง จังหวะหรือว่าข้อดีข้อเสียของ DX เนี่ยผมมองว่ามันอาจจะดูอยู่ในตัวของมันเองอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าก็เป็นหุ่นที่มองโดนเข้าได้ง่ายนะครับผมก็แบบว่าเขาไม่ได้มี skill ที่เขาเรียกว่าเอาไว้แบบจู๊กหนีไงแบบพวก แสดงแบบเป้าเขียวแบบตีลังกาอย่างนี้แล้วไว้ก็สามารถแบบเขาเรียกว่ายังไงเนี่ยไม่เหมือนของ อะไรดีวะมันไม่เหมือนของพวกที่ต้องตัดเป้าแบบอัตโนมัตินะครับผมแบบพวกไอ้กันดั้มพวกอื่นที่มันมีเกราะช่วยไงแต่ว่า DX เนี่ยมันจะไม่มีนะครับผมเพราะว่ามันสดๆไปในตัวนั่นเองแต่ว่าถึงแม้อาจจะไม่มีแต่ว่ามันก็ยังมี skill ช่วยตัวเองที่ค่อนข้างดีอยู่นะ อาจจะไม่ได้ perfect แบบ 100%มากแต่ว่าก็ยังพอที่จะช่วยได้อยู่นะครับผมเพราะว่าเจ้าตัวมี skill ที่เอาไว้เด้งหนีแล้วก็หลบไปในตัวด้วยนะครับผมถึงแม้ศัตรูตีมาแล้วก็กด skill 2ทีนะครับผมเพื่อที่จะเขาเรียกว่าชนหรือว่าเด้งตัวเองไปนะครับผมก็ยังมีดีอยู่ เนี่ย buff มาเนี่ยโหดมากแล้วนะ DX เนี่ยผมบอกไว้ก่อนเลย ต่อให้มี Destiny หรือว่าพวกตระกูลควอนต้าเอลอะไรมาเนี่ยเราก็สามารถเด้งหลบได้นะครับผมอาจจะ ไม่ได้ดีประสิทธิภาพแต่ว่าอย่างน้อยก็ยังมี skill ที่ค่อนข้างที่จะแบบว่าช่วยตัวเองได้อยู่นะครับผมบาง skill นะก็สมควรอยู่แล้วครับผมเพราะว่า DX มันก็เป็นหุ่นสายฟ้าเนาะมันอาจจะไม่ได้เขาเรียกว่ามันจะยิงจ๋าแล้วก็หลบผิวไปได้ตัวมันไม่เหมือนไอเกมหลักเนี่ยมันก็เกินไปนะครับผมเพราะว่าเกมนี้มันก็โหดไปในตัวของ DX เองอยู่แล้วเนาะเพราะว่ามันก็ต้องมีจุดอ่อนกันบ้างนะครับผมหุ่นทุกตัวย่อมมีจุดอ่อนนะครับผมเพียงแค่อาจจะไม่ได้แสดงผลต่อ 100%นะครับผมว่ามันก็ต้องมีหมดนั่นแหละนะโอเคก็ไม่เป็นไรครับผมเรามาดู gameplay กันดีกว่าตอนนี้ผมก็อ้าวโหสาธยายตั้งเยอะจบแล้ว <laughs> โอเคก็ผมไอ้ก็อตกันดั้มก็ใช้เก็บไอ aerial review ไปโอเคไม่เป็นไร
戦闘開始。
โอเคก็มาอีกแล้วนะครับผมก็ยังอยู่ในโหมดกิจกรรมสามสาวอยู่เหมือนเดิมนะครับผมผมพยายามที่จะอธิบายพยายามที่จะไม่อธิบายเยอะนะครับผมตอนนี้ผมน่าจะพูดอะไรหมดแล้วโอเคตอนนี้เราก็มาดู gameplay เลยดีกว่านะครับผมตอนนี้ผมก็มาเจอกับทอคิสแอลบอลตอนนี้ผมก็เด้งมาโอ๊ยโดนคนนกเขาไม่ stun ละโอเคแล้วไงต่อนะตอนนี้ผมโดนล่านะครับผมตอนนี้ผมก็หาจังหวะที่จะดีดตัวออกมาโอเคผมต้องดีดตัวมาละต้องถอยนะครับผมพยายามที่จะใช้ปล่อย จีฟาคอนยิงให้เขาติด slow นะครับผมโอเคผมตายตัวละนี่แหละครับผมนี่คือจุดอ่อนของ DX นะครับผมถ้าเกิดเราไม่มีเพื่อนช่วยหรือว่าคอยสนับสนุนเนี่ยเราอาจจะแพ้ได้นะครับผมง่ายคือ DX นั้นไม่ได้เป็นหุ่นที่เก่งหนึ่งๆนะครับผมไม่เก่งเลยแหละแต่ถ้าเป็นเล่นแบบทีมหรือว่าเล่นตัดจังหวะเพื่อนได้เนี่ยก็ถือว่าดีอยู่นะครับผมเพราะว่าเป็นหุ่นที่ค่อนข้างที่จะการยิงของเขานั้นมีประสิทธิภาพที่ดีมาก แต่มันไม่ได้ยิงแบบช่วยเพื่อนแบบ 100%นะครับผมเพราะว่ามันเป็นตัวที่ยิงอาจจะ โดนลูกหลงเพื่อนเพื่อนเราอาจจะโดนลูกหลงได้นะครับผม <laughs> พยายามใช้ satellite หรือว่า double satellite cannon ดีๆนะครับผมพยายามใช้ tactic เลยอย่างนี้โอเคผมมองว่า satellite cannon ของ DX เนี่ยดีอยู่นะดีกว่าแต่ก่อนเยอะเลยนะเพราะว่ามันไม่ต้องรอเก็บ stack cooldown นะครับผมว่าเรายิงได้เลยแบบนี้ไง แล้วก็บวกกับความสามารถที่ผมปลดขั้น3นะครับผมที่เราจะสามารถยิง satellite cannon ได้ถึง3ครั้งเองนะครับผมตอนนี้ผมก็มาเจอโจทย์เก่าแล้วมาทอคิสเขาตอนนี้เขาละเริ่มล่าผมแล้วโอเคผมเด้งครับผมตัดเป้าเขียวใช่ไหมท่านผู้ชมเห็นไหมทอคิสเขาพยายามจะพุ่งใส่ผมผมก็เลยโดดอีกทีนะครับผมไม่เชิงว่าเป็นเป้าเขียวนะครับผมแค่ตัดจังหวะในการพุ่งของเขานั่นเองนะครับผมอาจจะไม่ได้แบบมีประสิทธิภาพที่ดีมากแต่อย่างน้อยก็ยังพอที่จะช่วยได้อยู่เอาลงมาเจอ Strike Freedom เจอเลยยังไง ยิงเลยครับผม satellite cannon แบบไวๆ ดีด้วยนะ ผมมองว่ามันเร็วมากเลยนะเนี่ยถ้าผู้ชมถ้าเกิดได้ลองเล่น DX เนี่ยก็ลองยิงดูนะครับผมเพราะว่า satellite cannon ของ DX เนี่ยมันไวจริงนะแล้วก็ประสิทธิภาพดีด้วยและแรงด้วยนะบุ๋มก็ใหญ่นะครับผมแล้วก็เป็น skill หากินของเขาด้วยแหละ มาถึงผมก็เปิด ulti เพิ่ม buff ตัวเองนะครับผมเพื่อลดปริมาณ boost ที่ช้าลงแล้วก็เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่โอ้ยเอาหมอนี่ละ ถอยออกมาก่อนครับผมไงผมก็โอ้ยโดนขนนกนี่พอคิดนี่หลายเรื่องละผมก็ ยิงปิดฉากไปโดนเปล่าวะ ไม่โดนนะครับผมโดนเพื่อนเราลาดไปนะครับผมน่าจะเป็นเรดากอนนั่นแหละโอเคก็จบเพลงเราไปเราถัดไปกันเลยดีกว่า
戦闘開始。
มาแล้วก็ราวนี้ก็จะเจอกับ อนากิงเกลเอ้ยอะไรออเดสตินีนะครับผมเดสตินีปีกแสงแล้วก็เจอกับ อินจัดใช่ไหมใช่ใช่อินจัดนี่ว่าเราก็จะมีเดสตินีธรรมดานะครับผมแล้วเพื่อนเราก็เลือก คอร์ดโบนกันดั้มคอร์ดโบน เอ้ยคอร์ดโบนกันดั้ม X Zero โอเคประมาณนั้นนะครับผมก็มาเจอกับ โอเคอินมินิตี้จัสติสโอ้ยโดนฝ่าตูมเขาตอนนี้ผมไม่มีเด้งนะครับผมหาจังหวะที่จะเด้งใส่เขาโอเคเก็บไปละเนี่ยจังหวะดีนะครับผม skill นี้ต่อให้ศัตรูตีมาแล้วก็สามารถกด skill 2เพื่อเด้งไปได้นะครับผมถือว่าเป็นอะไรที่ดีอยู่เฮ้ย ไม่เลิกไม่ลาเลยไหมช่วยด้วยเพื่อนโอ้โหตายแล้ว <laughs> ไอหมอนี่ครับผมซื้อผมไม่หยุดเลยก็อย่างว่านะครับผม DX เนี่ยก็เป็นหุ่นที่ค่อนข้างที่จะโดนล่าง่ายหน่อยนะครับผมถ้าเกิดเราไม่มี skill ป้องกันอะไรดีนะครับผมถึงแม้ผมน่าจะเขาเรียกว่าจังหวะ timing อาจจะไม่ดีนะครับผมตอนนี้ถ้าเกิดผมตั้งใจสู้เขาเนี่ยเขาตามชนะผมไม่ได้หรอกโอเคผมก็เด้งไปเลยเขาพุ่งมาละผมก็บินขึ้นฟ้าแล้วครับผมเปิด ulti เพื่อลดปริมาณ boost ครับผมก็เด้งหนีไปเด้งหนีไปแล้วไงแล้วก็ยิงไม่โดน Satellite Cannon ผมก็เด้งอีกทีโอ๊ยไม่ทัน ไม่ทันโอ๊ย boost หมดนี่ชนมาเลยไม่โดนครับผมเนี่ยจังหวะนี้ผมต้องถอยก่อนนะ boost เขาหมดแล้วเหมือนกับอินจัดนี่เขาจะเล็งแต่ผมไหม โอ้ยโอ้ยนันเกียวยังไง ปล่อยไปครับผมปล่อยจีฟาคอนแล้วก็ยิงดักไป Satellite Cannon แบบเป็นบุ๋มไงเนี่ยเป็นไงล่ะผมวงใหญ่มากนะวงบุ๋มเนี่ยเรียบร้อยโดนถั่วเราครับผมกระโดดถอยหลังแล้วก็ยิงถั่วแล้วก็ยิง Satellite Cannon ไปแบบช่วยเพื่อนไปนะครับผมถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากนะ Satellite Cannon เนี่ย <laughs> แล้วผมก็ปลดขั้น3เขาด้วยยังไงก็ยิงได้3ครั้ง ผมลืมบอกไปไอ้ท่า Satellite Cannon ของ DX เนี่ยมันไม่ได้ยิงแบบถ้าเกิดเรายิงหมดนัดเนี่ยมันจะไม่ reset cooldown ทีเดียวนะครับผม ถ้าเกิดเรายิงไปเนี่ยจนหมด3นัดเนี่ยมัน skill แต่ละ skill เนี่ยถ้าเกิดมันถึงช่วงขณะหนึ่งขณะหนึ่งเนี่ยมันก็ยังยิงได้ปกตินะครับผมอย่างเห็นท่านผู้ชมเห็นไหมโอเคผมยิงได้อีกนัดหนึ่งเห็นไหมเท่ากับว่าเราสามารถที่จะยิง Satellite Cannon มากกว่า3ครั้งหรือมากกว่านั้นได้อีกนะครับผมถือได้ว่าเป็นอะไรที่ดีมากในปกติ patch ที่แล้วเนี่ยผมจำได้ว่ามันต้องเขาเรียกว่ายิง3นัดหมดปั๊บหมดแล้วหมดเลยนะครับผมก็ต้องรอ reset ใหม่อันนี้ไม่นะครับผมมันก็ reset ไปในตัวของมันนั่นเองนะครับผมมาโอเคก็จะไปแล้วไปเราถัดไปเลยโอเคมาละก็ เป็นการ buff แล้วเพิ่ม skill มาที่ perfect สำหรับ DX มากเลยนะครับผมก็เป็นอะไรที่ดีมากนะที่คนที่อยากจะลองมาเล่น DX หรือว่าที่อัพมาแล้วก็มาลองเล่นดูนะครับผมมองว่าใน patch ที่ buff ของ DX มาเนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากแล้วไม่ต้องการมากกว่านี้ละ เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยเก่งมากนะครับผมสำหรับ DX เนี่ยก็สมเป็น Ace Limited นะครับผมเพราะว่า Ace Limited หลายตัวเนี่ยก็มีการ buff อะไรเยอะแยะเลยนะอย่างเช่น Red Dragon อะไรแบบพวกเนี้ยผมที่มันล้าหลังแล้วตัวเก่าๆเนี่ยก็ถือว่าปรับมา balance แล้วก็ buff อะไรแต่ละตัวได้ถือว่าดีนะครับผมอาจจะไม่ทุกตัวหรอกแต่ว่าเพื่อในอนาคตเนี่ยก็น่าจะมีหุ่นที่ buff มาเยอะอยู่นะครับผมโอเคก็ไม่เป็นไรแต่เราก็มาดูหัวใจหลักของเราวันนี้ดีกว่าสำหรับ DX นะครับผมหรือว่า Gundam Double X นะโอเคตอนนี้ผมก็ อะไรเพื่อนเราก็เลือกมีบาบาทอสลูปัสเล็กแล้วก็ดับเบิลโอซันไลเซอร์นะครับผมมาโอเคทางนั้นก็จะมีคอสโวนกันดั้ม X1 Full Cost นะครับผมมาโอเคซันล็อกเอเลเบลตอนนี้ผมเจอทางนั้นมีเซนโกคุแอสเทลด้วยมีกี่คน ยังไง Full Cost ยังไงผมก็เนี่ยบินสูงๆนะครับผมแล้วก็ยิง Satellite Cannon เลยพยายาม support เพื่อนนะครับผมถึงแม้ DX อาจจะไม่ได้เป็นตัวละครหรือว่าเป็นหุ่นที่ค่อนข้าง confirm kill นะครับผมแต่ว่ามันเป็นหุ่นที่ยิง Satellite Cannon ที่ไวมากนะผมมองว่า Satellite Cannon ของ DX เนี่ยเหมือนกับ sniper เลยนะ <laughs> มันเร็วเท่าๆกับ sniper เลยนะครับผมก็ถือได้ว่าเป็นอะไรที่กวนตีนดีนะท่านผู้ชมจะเห็นว่ามันยิงออกไปเนี่ย ถึงตัวเลยนะครับผมถ้าเกิดเรายืนเฉยๆเนี่ยถ้าเกิดเรายิงออกไปเนี่ยถึงตัวนะครับผมมันก็คือยิงถึงพื้นเลยนั่นแหละโอเคก็อย่างว่านะครับผมเพราะว่ามันก็เป็น skill หากินของเขาแบบชั้นดีนะตอนนี้ผมก็ยังไม่ตายนะครับผม เนี่ยแล้วไงเนี่ยตอนนี้ทางโอ๊ยฟูคอร์สเขาจะรอผมเลยผมก็ ulti เด้งมาบินสูงครับผมแปลงใช้จีฟาคอนบินแล้วก็ยิง Satellite โอ๊ยไม่โดน Satellite Cannon double Satellite Cannon ไม่โดนผมเด้ง ulti เลยโอเค ulti เพิ่ม buff ปริมาณ boost แล้วก็ยิงครับผมเนี่ย Satellite Cannon แบบ sniper ไงแรงด้วยเวอร์ด้วยแล้วก็แรงแบบเร็วมากเลย <laughs> เรายังไม่ได้ kill เลยโหมดนี้เพื่อเราจะเก็บไปหมดแล้วนะครับผมเพื่อเราก็เป็นหุ่นสายล่าเนาะเราก็เป็นหุ่นสาย support ยิงนะครับผมเป็นแท้งด้วยสิทั้งแท้งทั้งยิงทั้งอะไรด้วยเพราะ DX มันก็ถึกไปในตัวนะครับผมถึกมากเลยแหละ แล้วก็ยิงไปซันล็อกโอ้ยโดนหัวของใครวะเนี่ยน่าจะเป็น bot ของซันล็อกนะครับผมโอ้มาละแล้วไงเด้งทันทีครับ ราวนี้ผมไม่ตายนะครับผมแล้วตัวเองตัวผมก็ไม่ได้ kill ด้วยนะเพื่อนเรา kill ไปหมด <laughs> โอเคครับผมก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปราวถัดไปกันเลยดีกว่า โอเคมาละอันนี้ก็น่าจะเป็นโอ๊ยเมื่อกี้เพื่อนมาขวางหน้าพอดี <laughs> ยิงอัดหลังเพื่อนเฉยเลยอันนี้ก็น่าจะเป็นราวสุดท้ายนะครับผมในการรีวิวหรือว่าเทคนิคการเล่นของ Gundam Double X นะครับผมหรือว่า DX นั่นแหละก็บทสรุปได้ว่าแนะนำให้มาเล่นจริงๆนะครับผมเพราะว่า DX เนี่ยเป็นคนที่เพิ่งได้ buff มาแล้วก็เพิ่ม skill อะไรมาเนี่ยค่อนข้างที่จะว่าเล่นสนุกเก่งมากเก่งไปในตัวด้วยอาจจะไม่ได้เก่งแบบเขาเรียกว่า perfect ทุกอย่างนะครับผมเพราะว่ามองว่ามัน perfect ในตัวของมันเองอยู่นะครับผมโอเคเพราะว่ามันก็เก่งไปในตัวอยู่เนาะเพราะว่ามันก็อาจจะไม่มี skill อะไรเวอร์มากนะครับผมแต่ว่ามันก็มี skill ที่ค่อนข้างแบบว่าจุดเด่นเฉพาะตัวเลยนะครับผมสำหรับ Gundam Double X นี้นะครับผมก็สาธยายไม่มากแหละก็แนะนำให้ว่าให้ลองเล่นดูนะครับผมก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับผมสำหรับคนที่ชอบ วงตระกูลของ Gundam X หรือว่า DX นั่นเองนะครับผมมาโอเคก็ไม่เป็นไรอย่างที่ผมสาธยายหมดแล้วนะครับผมสำหรับเทคนิคการเล่นของ DX นะโอเคเรามาดู gameplay กันเลยดีกว่าอ๋อตอนนี้โอ้ อาคาซากิมาจากไหนเนี่ย แล้วไงเนี่ย อุ้ยโอ้ยมาโอ้ยโอ้ยเมื่อกี้กระตุกอะไรวะ <laughs> ช่างมันเถอะครับผมอันน่าจะเป็น ulti ของ ไอ้กันดั้มวิงไอ้สโนไวท์นะครับผมโอ้ย อะไรครับอาคาสกิเปิด barrier แล้วไงผมก็ยิงทะลุ barrier ไปสิ ยิงย้ำๆไปเลยฮะ <laughs> โอเคครับผมไม่สาธยายแล้วเพราะว่าผมสาธยายของ DX หมดแล้วนะครับผมตอนนี้ผมขอตักใจแล้วก็มาดูเทคนิคการเล่นและ gameplay เข้าเลยดีกว่า กระโดดถอยหลังยิงถั่วมาแล้วไงผมก็บินขึ้นสูงครับผมโอ้ยโดนอาคาสกิตอด ไอ้พวกวงตระกูลกันดั้มซีดนี่แล้วไงนี่ไปเนี่ยปล่อยจีฟาคอนชนไปถือว่าแม่นมากเลยนะจีฟาคอนเนี่ยแล้วก็โดดถอยเอ้ยเอ้ยเอ้ยซุปเปอร์ดากูนแล้วไงนี่แล้วก็นี่เอาไม่โดนครับผม double Strike Cannon เฮ้ยไอ้ยิงไอ้สโนไวท์เขายิง ulti ไม่โดนผมก็บินขึ้นสูงไปแล้วก็ปล่อยจีฟาคอนแล้วก็ Strike Cannon ulti ผมมาละผมก็เด้งเลยครับผมไม่รอช้าเพื่อที่จะเอาปริมาณอาวุธแล้วก็ Strike Cannon ยิงย้ำๆไปเหมือนทางนั้นเขา AFK แล้วเขายอมแพ้แล้วนะสโนไวท์เขายอมแพ้แล้วครับผมนี่ผมก็ยิงยัดไปเก็บไปได้หนึ่งตัวแล้วก็ปิดฉากแบบ นี่สไลด์ครับผม double Strike Cannon คัชชาไงแบบยิงไปครับผมแบบปิดฉากไปได้สวยนะครับผมสำหรับเทคนิคการเล่นของ Gundam Double X นะครับผม อ่ะโอเค ก็จบไปกันแล้วนะครับผมกับการรีวิว Gundam Double X ที่ได้ buff มาใหม่แล้วว่าปรับมาใหม่ในวันนี้นะครับผมก็ถือได้ว่าผมแนะนำเลยนะ มันเป็นหุ่นที่เล่นสนุกจริงๆนะครับผมใครที่เป็นคอ Gundam Double X หรือว่า Gundam X เนี่ยผมแนะนำให้เล่นดูนะครับผมสำหรับ Gundam X Double X ตัวนี้นะครับผมก็เป็นการปรับมาที่ค่อนข้างดีมาก แล้วก็สมเหตุสมผลแล้วก็สมบูรณ์แบบที่สุดของ Double X เลยนะครับผมก็เก่งขึ้นเยอะเลยนะไม่เหมือนสมัยก่อนที่มันเล่นยากยากเลยนะ ผมมองว่าถ้าเกิดท่านผู้ชมที่เคยลองเล่นนะ มันเล่นยากจริงๆนะครับผมแต่สมัยเนี้ยถือว่าได้ว่าอำนวยได้ดีมากนะครับผมสำหรับ Gundam Double X นะครับผมก็แนะนำให้มาลองเล่นกันดูนะครับผมก็เก่งจริงๆนะแล้วก็สนุกด้วย ผมก็ชอบมากเลยนะครับผมสำหรับ Gundam Double X นะครับผม โอเคก็ น่าจะจบไปแล้วแหละในการรีวิวของ Gundam Double X ในวันนี้นะครับผมไม่รู้ว่าในคลิปรีวิวถัดไปเนี่ยก็ยังอยู่ในวงตระกูลสายยิงอยู่เหมือนเดิมนะครับผมก็อาจจะไม่ได้ใช้อะไรมากเพราะว่าผมก็ลองที่จะ ลองรีวิวหุ่นสายฟันอยู่นะแต่อาจจะไม่ได้บ่อยมากนะครับผมแต่ยังไงซะผมก็ขอความฝากกรุณาฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมทำคลิปเพื่อจะรักจริงๆโอเค ถ้าไม่มีอะไรแล้วกับผม The Jesty วันนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ขอบคุณที่รับชมครับ